ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหม กดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด afk000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน GameStation Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านครับเมื่อกี้ผมภูมิจะเพAraFamilyกันดีเคยสวัสดีเนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยนะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่านักสาปแช่งหรือว่ามหาเวทผนึกมารนั่นเองนะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เราอยู่กับ ID คุณเดียโบกันอีกเช่นเคยนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าเมื่อวานเนี่ยเรารีวิว ID คุณเดียโบไปใช่ไหมเติม 50,000 บาท พลังอยู่ที่1,300,000นะครับแต่มาวันนี้ครับบอกได้เลยว่าประมาณ 90,000 บาทแล้วแหละนะครับพลังเนี่ย โดดมา 2,480,000 เลยนะครับ บอกได้เลยว่าแม่งอย่างตึงอย่างโหดนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเนี่ย ผมจะรีวิว ID คุณเดียโบเนี่ย ประมาณเติมเงิน 70,000 บาท พลัง 1,600,000 เว้ย แล้วคราวเนี้ยคุณเดโบบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวอีกประมาณ 30 นาทีเนี่ย มันจะเปลี่ยนวันใช่ไหมพอมันเปลี่ยนวันปุ๊บมันอาจจะมีระบบใหม่อ่ะผมก็เลยรอเว้ย คราวเนี้ยพอระบบใหม่มา มันมี 2 ระบบใหม่ก็คือไอตัว ระบบตรงนี้ที่จะทำให้เราเนี่ยได้ skin อาวุธไสยเวทนะครับ บวก HP 3 เลือด3ไอ damage 3%ใช่ไหมตัวเนี้ย และอีกอันนึงที่บวกเยอะมากๆก็คือตัวนี้ครับพบกัน แม่งระบบไอดอลคือเปย์ไอดอลหมดเยอะมากนะครับ คือกวาดแม่งทุกแพ็คอะนะครับ เพราะว่าหลักๆเลยมันบวกพลังมหาศาลนะครับเนี่ย คือแค่แบบพลังอะที่บวกมาจากตัวเนี้ย ตอนแรกคุณเดโบเนี่ย พลังประมาณ1,300,000ใช่ไหมแล้วก็เติมไปอีกประมาณ 20,000อะพลังเป็น1,600,000แค่ระบบนี้ระบบเดียวเนี่ยนะครับ เพิ่มพลังจาก1,600,000เป็น2 ล้านอะคือแบบเพิ่มเยอะมากๆนะครับไอ้พวกระบบตัวนี้เห็นไหมถ้ามาเป็นขั้นเลเวล2เนี่ยมันก็จะทำให้ตัวละครเราบวกความเร็ว10ใช่ไหม บวก damage นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะทำให้ speed ไกลกว่าคนอื่นเขาเพราะฉะนั้นมันเป็นระบบที่จำเป็นต้องทำอ่ะเอาง่ายๆนะครับแล้วก็พวกแพ็กเกจนี่คือเหมาหมดเลยแล้วก็การอัพตัวละครนี่คือยังเหลือแบบเป็นกือให้อัปเดตเลเวลนะครับเหลือเยอะมากเนี่ย เหลือแบบเหลือเลย คือโหดจัด แล้วก็พวกแพ็กเกจนี่คือเหมาหมดนะครับเหมาแบบเหมาทุกแพ็คอะนะครับ เรียกได้ว่าแบบแพ็คที่ซื้อได้นี่คือ กวาดหมดเลยนะครับอะไรที่แบบจะซื้อได้นี่คือแบบ เอาหมดนะครับนี่เห็นไหมไอ้พวกเนี้ยหมดเลย นี่อันเนี้ยเหลือแค่แพ็คเดียวนะครับนอกนั้นนี่คือกวาดเรียบนะครับบอกเลยว่าตานของจริงแล้วก็หลักๆเนี่ยมันจะมีระบบตรงนี้มาด้วยก็คือระบบตัวเนี้ย ศึกซัมมิตนะครับซึ่งมันจะเป็นระบบที่ไต่บันไดอันดับหอคอยทุกเซิร์ฟเวอร์เว้ยแล้วคราวนี้คุณเดียโบมาเห็นอันดับที่1อ่ะเขาพลังประมาณแบบ ตอนนั้นนะนี่ชาโดครับชาโดพลังประมาณ2,100,000ตอนนั้นคุณเดียโบพลัง1,600,000ลองต่อสู้ดูเฮ้ยก็ยังพอไหวแต่ว่าแพ้แล้วก็ทำพลังขึ้นมาใหม่ประมาณ2 ล้านใช่ไหมต่อ2,100,000เฮ้ยชนะบ้างแพ้บ้างนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาพลัง2,400,000เราก็2,400,000แต่สู้กันเนี่ยบอกได้เลยว่าเรานี่คือเหนาะๆนะครับ หลักๆเลยเนี่ยโกโจมันโกงอยู่นะเดี๋ยวให้ดูอันดับนะครับมันจะมีอันดับอยู่ในเซิร์ฟเวอร์อันดับ2เนี่ยพลัง600,000อันดับ1คุณเดียโบ2,400,000แต่อันดับข้ามเซิร์ฟเวอร์ครับคุณเดียโบอันดับ1ของทุกเซิร์ฟเวอร์อันดับ1ของโลกอ่ะของจริงอ่ะไอ้เหี้ยเกมเพิ่งเปิดมาประมาณ4วันเองมั้งนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์32อันดับ2เนี่ยเซิร์ฟเวอร์25นะครับนี่พลังเนี่ยเราดูตัวเขาได้เลยนะเนี่ยโกโจแสงนะครับก็คือโกโจชิบุย่านะครับเนี่ยเขามีอะไรบ้างใส่อะไรบ้างนะครับเรียกได้ว่าตัวนี้ตึงพอสมควรเหมือนกันเพราะว่ามันมีสะท้อน 30% แล้วก็โจมตีศัตรูเป็นหมู่ด้วยนั่นเองนะครับคือหลักๆเลยคือยืนสะท้อนน่ะแต่ว่าเดี๋ยวลองท้าดวลให้ดูครับ คือ key หลักเลยเนี่ย ตอนเนี้ยโทจิมันแรงมากเว้ยแต่ว่าไอตัว ยูตะมันโกงมากโกงแบบโคตรโกงเลยครับเพราะว่ามันโจมตีฮิวเลือดทีนึงอ่ะเป็นล้านแล้วถ้ามัน combo 2ทีนี่คือเอาเรื่องเลยครับ โกโจตีปึ้งนะครับปั๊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 บ เนี่ยลดแค่เนี้ยนะครับแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยโทจินี่เน้นตีเน้นตีเน้นตีรัวๆเน้นตีรัวๆแล้วก็ตัวยูตะนี่คือแบบเน้นดูดเลือดครับ คือตอนแรกอ่ะ ผมบอกคุณเดโบว่าเฮ้ยยูตะเราต้องทำดีไหมเพราะว่าไปเจอในด่านมันมียูตะ2ตัวอย่างเงี้ยมันตีทีละแบบปังปังคือเลือดมันเต็มเลย แล้วก็ไอตัวน้องไอดอลเนี่ยทำให้เราลด damage ที่ได้รับประมาณ 17-18% คือบอกเลยว่าถึกเยอะครับ ถึกขึ้นเยอะเลย ไปยัง สวยจัดเป็นไง skill นี่ skin ครับแต่ส่วนตัวคิดว่าไม่ใส่ skin สวยกว่านะในมุมมองผมมันจะเป็นยิงแบบเลเซอร์อ่ะ ปับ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 ตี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  นี่โทจิฟันเละ โบบาโบบา คือหลักๆนี่คือโทจิแม่งลดเลือดเพราะอะไรเลย <laughs> ไอ้เหี้ยแบบตัวของโกโจอ่ะแม่งสะท้อน 30% ไงแล้วโทจิมันมีดูดเลือด 30 เปอร์มันก็พอๆกันแหละแต่ว่าโกโจมันสะท้อนเยอะจริงครับ เดี๋ยวข้ามแบบ เดี๋ยวลองดูหน่อย skill
領域展開。
มุกเกนไว้
無料空所。
ตบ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 โอ้ตอนแรกนี่คือโดนทีนึงนี่คือตุยเลยนะแต่ว่าตอนนี้พลังค่อนข้างเยอะเพราะว่า ช่วงแรกที่มาต่อสู้เนี่ยไอตัวมาฮิโตะนี่คือตายห่าก่อนเพื่อนเลยนะ แต่ว่ารอบนี้ยังยืนอยู่ได้ เพราะว่าตัวยูตาตีเปี้ยงนี่คือเลือดเต็มเลยครับมาฮิโตะใช้ skill โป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  แล้วก็ skill ปั่นครับอันนี้ ข้ามแอนิเมชันหน่อยแล้วกัน เนี่ยพลังสูสีแต่คือสู้กันคือแทบไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าหลักๆเลยไอตัวที่แบบค่อนข้างโกงมากๆคือยูตะ แล้วก็ความโกงของไอตัว โทจิคือตัวมันอะติด stun ได้ติด CC ได้ทุกอย่างเว้ยแต่ถ้าถึง turn น่ะมันออกไปตีอยู่ดีเพราะว่า skill มันคือมองข้ามสถานะผิดปกติทั้งหมด คือถึงเขาจะติดแบบ skill stun ก็จริงนะแต่ skill ulti กับ skill โจมตีธรรมดาของเขาอะคือถ้าถึง turn มันจะออกไปตีอยู่ดีเพราะฉะนั้น skill สถานะผิดปกติคือไร้ค่าสำหรับโทจิคือแม่งโกงจัดเห็นไหมเนี่ยเลือดเต็มเลยครับฟัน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 โอ้โหที่แบบมึงแรงแบบมึงแรงสัตว์เลยเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยบอกเลยว่า
勘が戻ったかな。
ID นี่คือ4วันน่ะอันดับหนึ่งของโลกเลยครับคือแม่งตึงสุดๆไปแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูตัวละครแต่ละตัวแล้วกันนะครับโทจิพลัง 789,000 นะครับอันนี้คืออัดสุดจริงๆเพราะว่า level skill อันนี้เป็นการโจมตีเริ่มต้นเลยก็คือมันจะไม่สนใจควบคุมแล้วก็
勝負はこれからだ。
damage ที่สร้าง2ตัวละคร 260ไอ226%ใช่ไหมแล้วก็โจมตีศัตรูที่เป็นสายฟื้นฟูไอสายฟื้นฟูเนาะแล้วก็สายแท้งเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้น 5%ตาม Max HP ของอีกฝ่ายเป็น damage จริง ถ้าโจมตีสาย damage กับสายเวทเนี่ย damage จะแรงขึ้น 50%จาก damage ของเป้าหมาย แต่ไม่เกิน damage ของตนเอง และเป็นเลเวล8ตันแล้วนะครับ อันนี้คือเลเวล5อันนี้คือเลเวล3อันนี้คือเลเวล3คืออัพจนตันน่ะ อัพจนตัน ไม่เท่าไหร่ครับ คือมี rune ระดับสีรุ้งแล้วไอ้เหี้ยคือตอนแรกแบบเฮ้ยตอนพลังประมาณ2ล้านอ่ะตรงนี้ยังไม่มีนะตอนนั้นประมาณตีหนึ่งผมแบบขอไปนอนก่อน ตื่นมาคุณเดโบส่งรูปมาให้ว่าเฮ้ยผมมีแล้วนะคุณภูมิขูดเรือเชื่อของแท้นะครับ อันนี้คือระดับสูงสุดแล้ว บวกโจมตี 3%นะครับ บวกเลือด 47,000 บวกเลือดอีก 5%แล้วก็ตัวนี้ เมื่อโจมตีกายภาพแล้วสังหารศัตรูได้นะครับ จะออกไปโจมตี สร้าง damage กายภาพ 100%แน่นอนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ถ้าสร้าง damage จากเลือดเป้าหมายสูงสุด 24%มีโอกาส 50%ที่จะมึนงง 2 รอบ อันนี้คือดีมากหลักๆเลยในการ PVP แล้วก็ลงดาบเนี่ยโทจิถ้ามีอันเนี้ยคือฟัน combo ฟัน combo แล้วคือติดตันรัวๆนะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่แบบโหดสุดแล้ว แล้วก็เป็นระดับสุดท้ายแล้วขั้น 4 สีแดงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวของเมื่อคืนชีพเนาะ หลังคืนชีพจะเพิ่ม damage 20%ซึ่งอันที่จริงไม่ต้องการนะ แต่ว่าเราเอามาใช้อันนี้โจมตีกายภาพมีโอกาส 40%ที่จะออกไปโจมตีเพิ่มเติม สถานะควบคุมก็มีโอกาสติด 50%ประมาณนั้น อันนี้คือถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็เปลี่ยนนะ แต่ว่ามันยังเปลี่ยนไม่ได้นะครับ แล้วก็อาวุธนะครับ ตอนนี้คือใส่เป็นตัวนี้ นี่ 5 ดาว แล้วก็เรื่องของดาวเนี่ยต้องรออัพตัวละคร 10 ดาวอีก 1 ตัวถึงจะสามารถอัพเป็น 12 ดาวได้นะครับ อีกตัวเดียวแค่นั้นนะครับ ผมบอกคุณเดียโบว่า เฮ้ย รอโกโจดีกว่าคุณเดียโบ อย่าเพิ่งรีบ <laughs> โกโจล่างแสงดีกว่านะครับ แล้วก็อันนี้ rune นะครับ ใส่เป็นระดับเกือบสุดแล้วก็คืออัตรา critical 17%นะครับระดับสูงสุดก็ 23% อันนี้ใส่เป็นเมื่อโจมตีกายภาพ มีโอกาส 80% ที่จะออกไปโจมไอ60%ที่จะออกไปโจมตีนะครับ ก็หลักๆเนี่ยอีกอันนึงเนี่ยจะเหลือเป็นติด critical แล้วออกไปโจมตีเพิ่มเติม เพราะว่าตอนนี้คือมันก็ตันแล้วแหละ ถ้าจะให้พูดนะครับสำหรับตัวนี้คือตันแล้ว แล้วก็ costume ต้องบอกก่อนว่าอัพจนถึงเลเวล 11 แล้วพลังชีวิต 14%อัตราที่ 3 speed 30 นะครับ แล้วก็พลังโจมตี 14 ประมาณนี้ 14% นะครับอันนี้คือ
勘が戻ったかな。
เรียกได้ว่าสุดเท่าที่เกือบจะสุดได้ แล้วก็ของขวัญนี่คือโทจิแม่ง the แบกจัดๆนะครับ อันเนี้ย item ที่บวกพลังโจมตี 200 เลือด 2,000 ให้ 9 ชิ้น อันนี้ 10 ชิ้น อันนี้ 11 ชิ้นตัน อันนี้ 7 ชิ้นตัน อันนี้ 2 ชิ้น 3 ชิ้น 3 ชิ้นนะครับ อันนี้ 1 ชิ้น คือบอกได้เลยว่าอวยจัดๆนะครับ แล้วมันเก่งสุดด้วยนะ มันสุดจริงๆนะ เรียกได้ว่าอัดสุดเหมือนกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ย ที่พอทำ damage มาแล้วเนี่ย ตอนแรกคิดว่า เฮ้ย ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่แม่งยูตาสำหรับผม ผมว่ามันโกงมากเว้ย มันเป็นตัวสายโจมตีนักรบนะ เป็นกายภาพนะครับ แต่ว่าโจมตีแล้วมันฮิวเลือดทั้งทีมอะ มันเป็น support อะเอาง่ายๆ คือเรียกได้ว่าเราอ่านดูมันเป็นแบบรอยตาใช่ไหมสายคำสาปแล้วก็สังหารใช่ไหมแต่หลักๆ
あれやった。ダメだよ、リカちゃん。
คือมันโจมตีอะแล้วมันฮิวเลือดทั้งทีม แล้วถ้าเล่นสายเบิ้ลนะครับติด cri เบิ้ลหรือว่าโจมตีธรรมดาแล้วติดเบิ้ลหรือว่าใช้ ulti กายภาพแล้วติดเบิ้ลคือแม่งฮิวเลือดทั้งทีมแบบ2รอบรอบละล้านน่ะโกงจัดนะครับแล้วก็ item เนี่ยเป็นสีม่วงนะแต่เน้นแบบเมื่อโจมตีติด cri มีโอกาส 60% ที่จะโจมตีกายภาพอีกรอบนึง ตรงนี้เป็นอัตรา cri 11% คือใส่แค่นี้เลยนะฮะแต่ว่าโอ้โห status คือเยอะมากนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นโจมตีกายภาพมีโอกาส 20% ออกไปโจมตี แล้วก็ตรงนี้เป็นเพิ่ม damage กายภาพ 10%เพื่อทำให้การฮิวเลือดของเขามันแรงขึ้น เพราะมันแรงขึ้นตาม ตัวของ damage กายภาพเนาะแล้วก็ใส่ skin นะเป็นเลเวล2นะครับส่วนตัวคิดว่าอันนี้สวยกว่า อันนี้ผมคิดว่านะแต่ว่าแล้วแต่นะครับ ประมาณนี้แล้วก็นางฟ้าบอกเลยว่าเป็นตัว buff ที่ OP จัดๆอีกตัวหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับคือสร้างเรียกได้ว่ามันจะมีแบบ skill แบบเพิ่ม damage เพิ่มอัตราคีอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เพิ่มโล่ล้าง
一緒に行きませんか？
debuff ล้าง buff อีกฝ่ายได้เนาะก็10 ดาวนะครับ item ก็ประมาณนี้ใส่ตัวนี้เป็นบวก speed เพื่อทำให้เร็วกว่าทุกตัวละครเพื่อที่จะได้ buff ก่อนนะครับปัจจุบันนางฟ้า buff ก่อนเพื่อนแล้วแล้วก็เพิ่มอัตราตรงเป้านู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็อันนี้เป็นตัวของเพิ่ม cri แล้วก็ ลด damage ที่ได้รับ 2% ไอ10% นะครับ2 turn แล้วก็อันนี้เป็น buff ที่เมื่อเริ่มต้นจะสร้างโล่ 4% ให้พันธมิตรทั้งทีม ก็คือได้โล่ทั้งทีมด้วยนั่นเองแล้วก็ใส่ skin นะครับนะก็มีเหมือนกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งสุกุนะอันเนี้ยจะไม่ได้ปั้นต่อแล้วนะครับเพราะว่ารอปั้นเป็นตัวของ โกโจแสงใช่ไหมโกโจชิบูย่าแล้วก็เดี๋ยวเอาตัวอื่นมาเปลี่ยนเพราะว่าหลักๆเอามาใช้แค่เอฟเฟกต์10 ดาวเพื่อให้ทีมมันอัพดาวต่อได้แต่ว่าก็ถือว่ายังเก่งอยู่นะ ก็คือมีตัวของค่าตายแล้วโจมตีใช่ไหม ตายแล้วมีโอกาสคืนชีพ 8% นะครับแล้วก็ตัวของ เพิ่ม อัตราตรงเป้านะครับก็คือใส่ไปพอให้ใส่นั่นแหละนะครับตอนนี้เพราะว่า มันสู้ไอ้ตัวยูตะไม่ได้ยูตะพลังต่างกับโทจิคือประมาณแบบ 200,000 นะแต่ว่า damage คือต่างกันเยอะเนาะแล้วก็มาฮิโตะใส่เอาฮาครับใส่เอาแค่ให้ได้ธาตุมืด3ตัวเพื่อที่จะได้เอฟเฟกต์ damage 25% แล้วก็ทำตัวนี้4ดาวรอทำโกโจนะครับหรือไม่ก็รอทำไอ้ตัวเนี้ย12ดาวหลักๆเลยบอกโอ้โหตอนนี้คือแทบจะแบบไร้เทียมทานนะครับแล้วก็อาวุธสายเวทนี่คืออัพเต็มเลยเลเวล15นะครับเลเวล skill เลเวล5อันนี้ถลุงเลเวล23นะครับก็คือ อัพทุกอย่างอ่ะมันบวก status ให้ทั้งทีมนะครับเพราะฉะนั้นระบบของเกมแนวจีนอ่ะมันก็อัพหมดเลยแล้วก็ตรากิวเทคโนโลยีเนี่ยนะครับถ้าเป็นของสายนักรบนี่คือเป็น เลเวลไหนวะอ่ะหลักๆเลยเนี่ยคือมันมาประมาณนี้แล้วน่าจะประมาณ เลเวล6หรือเปล่านะครับอันนี้เลเวล2เลเวล2ประมาณนี้เนี่ยบวก status คืออลังการงานสร้างจัดๆเลยนะครับแล้วก็โป้งเป้นี่คือเหลือของไว้อัพเยอะอยู่นะครับแล้วเรียกได้ว่าตอนนี้นี่คือ คือตีมอนก็ว่าโหดแล้วนะตีคนนี่คือเดี๋ยวลองมาดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับกับอันดับ2ของโลกนะเขา10ดาวทั้งหมดเลยนะมี11ดาวเป็นโกโจนะครับ แล้วก็นอกนั้น10ดาวหมดอันนี้คือมาฮิโตะอัลฮาเนี่ยคือตอนเนี้ยหลักๆเลยคือไอตัวยูตะนี่คือมันลำทีดูดิไอเหี้ยมึงโอ้โห4ครั้งอะ โทจิฟันติดตันตีตายอีกรอบนึงตีตายอีกรอบนึง อ่ะรอบนึงไหมอ่ะอันนี้สุคุนะเกิดมาหลักๆเลยเขาใส่รูนตายเกิดกันแทบจะทุกคนเลยครับเราสามารถดูได้เพราะว่าเจอฟันรัวๆน่ะ เดี๋ยวตอนจบมาดู damage ครับ เพราะว่ายูตะนี่คือแม่งเปิดเอาเปิดเอาเปิดเอาอ่ะแล้วคือแบบโอ้โหนี่ขนาดมันเล่นเป็นแค่ rune สีม่วงนะ ผมว่ามันแบบเป็นตัว damage ที่มันมีประโยชน์มากๆอาจจะถ้าเทียบกับตัวละครทุกตัวในเกมเนี่ยผมว่ายูตะมีประโยชน์ที่สุดในเกมแล้วควรปั้นมาก่อนด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นตัวตีที่ฮิวเลือดได้อะ สร้างคำสาปได้ มันเอาเรื่องอะแต่ถ้าเป็นตัว damage จ๋าๆเลยก็อาจจะเป็นโทจินะถ้าเป็น damage กึ่งแท้ง โกโจซาโตรุแต่ว่าเห็นไหมเจอ rune stun เข้าไปเจอ rune stun นี่คือไม่ได้เดินครับเมื่อกี้ติด stun 3ตัวเลยเห็นไหมติด stun อีกเนี่ย ก็คือไอตัวสุคุนะแม่งใส่ติดตันเข้าไปอีกคือเหวออ่ะ คือ rune ตันนี่คือมีประโยชน์ในอนิเมะติดตันเข้าไปอีกดอกนึง <laughs> ไม่ได้เดิน นะครับแล้วก็ไอตัวยูตะความโหดของมันคือถ้าใส่ rune stun คือมันตีทั้งทีมนะมันตี5ตัวเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสติด stun ด้วยอยู่แล้วนะครับโทจิมันยังตี2ตัวไงสุคุนะตี4ตัวแต่โอ้โหยูตะมึง5ตัว ลั่นเลยอ่ะตายโป๊ปะตายอีกรอบนึงไอ โทจิฟันโอ้โหไม่ติดโทจินี่คือกูเล่นใส่สุดข้อทุกอย่างแล้วนะแต่ว่า status cri ก็ยังน้อยกว่ายูตะเพราะว่ามันไม่มี passive อัตรา cri ไงมันต้องรอใช้ ulti ถึงจะบวก 20% ดูดิ อ่ะเนี่ยไอ้ที่ MVP เฉยเห็นไหม มันลำเยอะไงเป็นไงยูตะเอาเรื่องเนาะแต่ว่าถ้าจะหวดกัน damage จริงๆคือโทจิแรงกว่านะเพราะว่าลองหลายรอบแล้วอันนี้คือมันลำ4รอบ5รอบไงแล้วแบบโดนทีละ5ตัวอย่างเงี้ยมัน damage มันแรงกว่าโทจิที่ตี2ตัวกับ3ตัวอยู่แล้วนะครับก็หลักๆเรียกได้ว่าประมาณนี้ระบบที่เพิ่มพลังโคตรโมเลยคือไอตัวไอดอลพบกันนี่แหละเพิ่มแบบโอ้โหไม่รู้จะเพิ่มยังไงอย่างที่บอกคือเพิ่มแบบเยอะมากๆคือถ้าอยากเก่งคุณต้องเปย์อ่ะหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับก็เรียกได้ว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จาก2.5 ล้านเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มไปเท่าไหร่นะครับหลักๆคือเมื่อวานแม่งยัง1.3 ล้านวันนี้2.5 ล้านน่ะบอกเลยว่า holy shit จริงๆนะครับนะสุดจริงๆตอนนี้หลักๆเลยรอตู้โกโจซาโตรุมานะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ